นิทรรศการภาพถ่ายฟิล์มกระจกครั้งที่ สาม Circles of Centers สำนักหอจดหมายเหตุแห่งชาติ ร่วมกับมูลนิธิสิริวัฒนภักดี บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน จัดงานแถลงข่าวการจัดนิทรรศการพิเศษ ภาพถ่ายจากฟิล์มกระจก ชุด หอพระสมุดวชิรญาณ ครั้งที่ สาม มรดกแห่งความทรงจำของโลก
เป็นเรื่องของวิธีการเอาสองคอนเซปต์มาอยู่ด้วยกัน วิธีการและเทคนิคและเสน่ห์ของการถ่ายภาพ ซึ่งเป็นเรื่องของพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และพยายามที่จะเก็บช่วงเวลาที่ค่อนข้างพิเศษ เมื่อคนเข้าไปดูงานแล้วรับความรู้สึกว่าก้าวออกไปจากศูนย์กลางไร้พิกัดไร้เส้นเขตแดน มันเป็นภาพที่หลายคนอาจจะยังไม่เห็น
การบันทึกช่วงเวลาอันโดดเด่นในประวัติศาสตร์สยาม ภาพถ่ายส่วนใหญ่มาจากช่วงที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงครองราชย์ สะท้อนภาพชีวิตอันหลากหลายของพระองค์ ไม่เพียงในกรุงเทพ แต่ยังรวมถึงการเสด็จประพาสหัวเมืองสยาม
ผู้ที่เป็นภัณฑารักษ์ก็คือท่านผู้หญิงสิริกิติยาก็เต็มร้อยกับงานนี้ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคนที่เข้าชมจะได้ทั้งความรู้ทางประวัติศาสตร์ ได้ทั้งความซาบซึ้งที่ทางภัณฑารักษ์เจ้าของงานต้องการ
ถือว่าเป็นเป็นนิมิตหมายที่ดีที่ ภาครัฐ กับภาคเอกชนได้ร่วมมือกัน เป็นหนึ่งเดียวกันในการรักษา มรดกสำคัญของโลกไว้ครับแล้วก็ตั้งใจว่าจะสนับสนุนเรื่อยไปครับ
Circles of Centers เปิดเข้าชมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ถึง ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ณ หอศิลปวัฒนธรรม แห่งกรุงเทพมหานคร บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัด มหาชน